ดี วันหยุดนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์นะครับกับเสาร์ดอกสายเติบละ นี่จะพาเพื่อนมา เฮ็ดหัวนะครับ อัน เฮ็ดหัวสิปลูก หว่าน ผักสวนครัวนะครับ ว่าจะหว่านพวกไอ้ ใน ผักในอัน ผักเสี้ยนผักกะเพราผักหยังต่างๆนะครับ นี่ก็กำลังเฮ็ดอัน อันนี้กันอยู่นะครับเนาะ ก็ เฮ็ดมัดนะครับนี่มัดเฮ็ดหัวขึ้นมัดใส่ ตะข่ายนะครับ ตะข่ายเหล็ก เพราะว่า อยู่บ้านเฮา ปลูกกินกันเองนะครับบ่ต้องซื้อต้องหานะครับ นี่ก็คือ อัน ของเหลือใช้จาก ยางรถยนต์นะครับนี่ ยางรถยนต์ที่ เฮาอัน ใช้แล้วนะครับ ก็เอามาปาดเฮ็ดอัน ยางสำหรับ ปลูกผักหอมเปรย์นะครับต้นหอมนะครับ นะครับนี่ต้นนี้ก็สิปลูก พวกกัน เนี่ยครับเฮ็ดหัวเนาะ สิปลูกไอ้ ผักสวนครัวนะครับหว่านในผักกะเพราหว่าน ของที่เฮาใส่กินในชีวิตประจำวันนะครับเนาะ ตัวป่วนมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ก็
ตัววุ่นประจำทีมงานของเรานะครับ
โอ้ยก็
ใช่ไหม หน่อย
นี่ก็อยาก
คืออะไรอะลูก คือสวนผักเราไงลูก เอาคน
เอ๊
นะครับ พี่น้องครับ
สงสารเจ้า
แต่ละมื้อก็จังซี่แหละครับ ก็เฮ็ดสวนเฮ็ดหัวกันไปเนาะครับเนาะ เฮ็ดอยู่แต่เช้านะครับ
กีตาโบโบจีกีตาโบโบ
ให้ลูกมาพี่มาพี่
โอ้ ย
สั่งดินโพดมานะครับเพื่อนๆสั่งดินโพดมารถหนึ่ง รถหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับรถเข้า สองร้อยบ่ จะไปเรียกปู่แค้นทำไมล่ะลูกเดี๋ยวพาไปนา เออสวยๆพุ่นลาจังสิไป ไข่บอนเศร้าอยู่ไปลงน้ำบ่ได้ดอกให้มันเป็นโตซะก่อน จังสิไปกิน นะครับ ปู่แขนเอิ้นไปกินปลาหน้านะครับ พี่น้อง นี่ล่ะวิถีอีสานบ้านเฮาครับมี วันหยุดวันหยังก็เอิ้นกันลงสาลงหนองนะครับตึกปลากินกันนะครับ
ไอ้
เดี๋ยวก็จะอัปเดตมาให้เพื่อนๆในเบื้องอีกคือเก่าล่ะครับ
โลทีเดดาไอ้นั่น
โอ้ยนักร้องก็ได้เนาะลูกจะแม่นอยากออกกล้องน้ำปู ก็ทักทายเพื่อนๆ คือเก่าล่ะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง พิเชษไว้นำแน่ด้วยครับ เด้อในอ้อมอกอ้อมใจ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ